สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าเครื่องตัวข้างหลังผมนี้นะครับ Cable Cross Functional Trainer ยี่ห้อ IVADE รุ่น X แปดร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นเกรด Full Commercial เลย เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวให้ดูหมดเลย ตั้งแต่หัวจดท้ายเลยนะครับ ว่ามันมีข้อดียังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นผมอยากให้สังเกตขนาดของมันก่อนนะครับ ผมนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับมีขนาดที่ใหญ่มากสูงถึง สองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยสามสิบ เซนเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือให้สังเกตนะครับ ตัวนี้เป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดเลย โครงสร้างเหล็กใหญ่นะครับ รอบไปเลยนะครับ ไม่มีส่วนไหนที่เป็นพลาสติกเลยนะครับ เช่นตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ แม้แต่ฝาครอบตรงนี้นะครับ ก็เป็นเหล็กเหมือนกันตรงนี้นะครับ ซึ่งบางที่จะเป็นพลาสติกนะครับ ข้อดีของการที่มันเป็นโครงสร้างเหล็กหมดเลยเนี่ย มันจะส่งผลให้น้ำหนักตัวของมันนะครับ เยอะ และพอยิ่งน้ำหนักตัวเยอะ แล้วเวลาเราเล่นนะครับ มันจะเกิดการนิ่งและมั่นคงมากขึ้น ตัว Cable Cross ตัวนี้นะครับ มีความสูงใช่ไหมครับทำให้เราสามารถปรับระยะการเล่นได้สูงมากทีเดียวนะครับ อันบนเนี่ยนะครับจะเป็นเลเซอร์ยิงมาเลยเป็นเลขหนึ่งนะครับ จนถึงระดับที่ ยี่สิบ เลยนะครับ มีเลขบอกชัดเจนตรงนี้นะครับหนึ่งถึงยี่สิบ นะครับ และก็ยังสามารถเห็นได้ชัดด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เรากำลังปรับอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับ วิธีการปรับเจ้าเคเบิลตัวนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่ดึงสลักตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเลื่อนลงนี่นะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ เข้าที่เราก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ระดับ เจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับระดับสองข้างให้ดูนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เจ็ด หรือเวลาเราจะปรับขึ้นนะครับ เราก็แค่ใช้ตัวดันตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับขึ้นแค่นี้เอง อ่า ปรับกลับไปที่ห้านะครับ อย่างนี้ ง่ายมากๆ ล็อกไม่มีทางหลุดนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ นอกจากว่าจะเป็น Cable Cross หรือว่าบางคนเรียกว่า Functional Trainer แล้วยังสามารถใช้เป็น Pull Up Bar ตรงนี้ได้อีกด้วย วิธีเล่นนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือแค่นี้นะครับ แล้วแต่ท่าที่เราจะเล่น สังเกตไหมครับว่าตัวเคเบิลเนี่ยนะครับให้ feeling ที่ลื่นมากนะครับ นุ่ม แล้วก็ยังสามารถปรับน้ำหนักได้ด้วยระบบ pin load ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีน้ำหนักถึง เจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ หนึ่งแผ่น ห้า กิโลนะครับเนี่ยครับ เจ็ดสิบห้า กิโล เราสามารถเลือกปรับน้ำหนักได้อย่างง่ายดายนะครับ ตอนนี้ผมจะลองปรับไปที่สัก สามสิบ ดูนะครับ แค่เพียงเสียบเข้าไปเนี่ยนะครับ ดึงหมุดออกเสียบเข้าไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สามสิบ กิโลแล้ว แล้วเราลองมาเล่นดูนะครับ อย่างนี้สังเกตว่าค่อนข้างหนักมากๆเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มีมาให้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเลยทีเดียว เราสามารถเล่นพลิกแพลงได้หลายท่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าอย่างนี้นะครับ เล่นหลังก็สามารถทำได้ หรือว่าจะบริหารหัวไหล่ปรับลงมาอย่างนี้นะครับ ที่ระดับ ยี่สิบ ก็ทำได้เหมือนกันนี่ครับ ใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับให้สังเกตข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ด้วยความที่ว่าเคเบิลตัวนี้นะครับ เป็นเคเบิลขนาดใหญ่ แปลว่ามันมีสายที่ยาวนะครับสายที่ยาวเนี่ยแปลว่าเวลาเราลากมาเล่นนะครับมันสามารถเล่นได้ไกลข้อควรสังเกตนะครับเวลาคุณซื้อเครื่องเคเบิลนะครับตรงนี้สำคัญมากตรงนี้คือระยะที่เราดึงนะครับสังเกตนะครับ สมมติผมยืนอย่างนี้ ผมดึงมาจนสุดวงแขนนะครับท่านี้ สังเกตว่ามันยังไม่ถึงข้างบนเลยนะครับตัวนี้มันยาวมาได้ถึงตรงนี้เลย นี่ครับนี่คือตัวสุดของมันคือตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าดูระยะแล้วเนี่ยมันค่อนข้างยาวมากกว่าความจำเป็นแต่มันก็มีข้อดีเพราะว่าบางคนเวลาเล่นบางท่านะครับ ถ้าตัวนี้มันสั้นเกินไปเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยครับมันก็จะติด อย่างเงี้ยผมเล่นความยาวเนี่ย ได้ค่อนข้างฟรีเลยทีเดียว เราจะปรับแบบไหนนะครับความยาวของสายเคเบิลเนี้ย ก็ไม่ได้เป็นกังวลเลย คุณจะพลิกแพลงเล่นท่าต่างๆได้อย่างมากมายนะครับ สายเคเบิลก็ ไม่สุดนะครับ สังเกตครับผมปรับขึ้นปรับลงเปลี่ยนการเล่นท่าอย่างรวดเร็วปรับน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ ยังสามารถใช้โหนบาร์โดยเป็นตัวจับแบบ commercial นะครับจับได้ ทั้งแบบกว้างและแบบแคบนะครับ หรือว่าคุณจะมาเล่นหน้าท้องก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ตัวนี้ทำได้หมดเลยนะครับ และเนี่ยครับก็คือตัวที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือ Cable Cross Functional Trainer ยี่ห้อ IVADE รุ่น X แปดร้อย ตัวนี้เป็นเกรดใช้ในฟิตเนสจริงๆนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับหากสนใจติดต่อได้ทางแอดมินเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ